สรุปผลการปฏิบัติงาน นางสาว onuma dablaum ตำแหน่งครู กศน.ตำบล ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2565 นางสาว onuma dablaum ดำรงตำแหน่งครู กศน. ตำบลกุดบาก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดบาก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนคร มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ DMIS กศน. ตำบลกุดบาก ตั้งอยู่ที่ 176 หมู่ 4 บ้านกุดแฮด ตำบลกุดแฮด อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร มีบุคลากรดังต่อไปนี้ 1. นายธินกร มาตราช ตำแหน่งครู กศน. ตำบล 2. นางสาว onuma dablaum ตำแหน่งครู กศน. ตำบล 3. นางสาวจุฑามาศ ดาบพลอ่อน ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน มีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน. ตำบล กศน. ตำบลกุดบาก มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการลงพื้นที่เพื่อศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการความจำเป็นในชุมชน เพื่อเป็นแนวทางการวิเคราะห์ดำเนินการจัดการทำแผนปฏิบัติการ กศน. ตำบลกุดบาก จนนำไปสู่แผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น สามารถปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ซึ่งได้ดำเนินโครงการดังนี้ 1. โครงการป้องกันและคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เป้าหมาย 24 คน ดำเนินการได้ 24 คน คิดเป็น 100% 2. โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการทำน้ำหมักชีวภาพ เป้าหมาย 15 คน ดำเนินการได้ 15 คน คิดเป็น 100% 3. โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนากศน. อำเภอกุดบาก เป้าหมาย 15 คน ดำเนินการได้ 15 คน คิดเป็น 100% 4. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการเตรียมความพร้อมสู่การสอบเอ็นเน็ต ครั้งที่ 2 ปีการศึกษาที่ 2 พ.ศ. 2564 เป้าหมาย 64 คน ดำเนินการได้ 64 คน คิดเป็น 100% 5. โครงการค่ายทักษะวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดบาก เป้าหมาย 135 คน ดำเนินการได้ 135 คน คิดเป็น 100% 6. โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โคกหนองนาโมเดลวิถีใหม่ เป้าหมาย 60 คน ดำเนินการได้ 60 คน คิดเป็น 100% 7. โครงการจิตอาสา กศน.อำเภอกุดบากรุ่นที่ 3 เป้าหมาย 135 คน ดำเนินการได้ 135 คน คิดเป็น 100% 8. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป้าหมาย 45 คน ดำเนินการได้ 45 คน คิดเป็น 100% 9. โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เป้าหมาย 45 คน ดำเนินการได้ 45 คน คิดเป็น 100% ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับผิดชอบนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 61 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 26 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 34 คน มีการจัดทำปฏิทินพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักเรียนที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2 พ.ศ. 2564 เข้ารับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2 พ.ศ. 2564 เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET จำนวน 1 คน e-exam จำนวน 1 คน คิดเป็น 100% มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่น Google Classroom ชั้นหนังสือออนไลน์ มีเพจเพื่ออัปเดตกิจกรรมต่างๆ ของ กศน. ตำบลกุดบาก มีช่อง YouTube ในการเผยแพร่กิจกรรม กศน. ตำบลกุดบาก ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 2 คน คิดเป็น 100% ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ระดับประถมศึกษา คิดเป็น 100% ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็น 52% ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็น 52% ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาคบังคับ มีดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการทำราวแขวนเสื้อจากท่อ PVC บ้านกุดบาก หมู่ 1 ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร เป้าหมาย 7 คน ดำเนินการได้ 8 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการป้องกันและคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เป้าหมาย 4 คน ดำเนินการได้ 5 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อพัฒนากศน.อำเภอกุดบาก เป้าหมาย 3 คน ดำเนินการได้ 5 คน การศึกษาเพื่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการทำน้ำหมักชีวภาพ เป้าหมาย 3 คน ดำเนินการได้ 5 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละ 80% ของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถต่อยอดความรู้ได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 6 แห่ง ได้แก่ บ้านหนังสือชุมชนบ้านกุดบาก หมู่ 1 บ้านหนังสือชุมชนบ้านบัว หมู่ 8 บ้านหนังสือชุมชนบ้านกุดแฮด หมู่ 4 บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองสองหาง หมู่ 3 บ้านหนังสือชุมชนบ้านกุดบาก หมู่ 2 บ้านหนังสือชุมชนบ้านกุดแฮด หมู่ 7 กศน.ตำบลกุดบาก มีการหมุนเวียนหนังสือให้มีความน่าอ่านและน่าสนใจต่อผู้ที่ต้องการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่มีการดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การดำเนินงานตามแผนประจำปีของ กศน. ตำบลกุดบาก มีผลการตอบรับที่ดีมาก ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายในชุมชน 1. เข้าร่วมประชุมดำเนินการขับเคลื่อนตำบลต้นแบบของตำบลกุดไห 2. กศน. ตำบลกุดบาก และห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดบาก จัดกิจกรรมร่วมงานรวมน้ำใจไทกะเลิง 3. กศน. ตำบลกุดบาก ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาปรับภูมิทัศน์ ศูนย์ราชการอำเภอกุดบาก 4. ตรวจเยี่ยมจุดตรวจบริการประชาชนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานตามนโยบายเร่งด่วน 1. สำรวจข้อมูลผู้พิการตามโครงการกศน.ปักหมุด ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา พร้อมทั้งจัดทำฐานข้อมูลการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส อย่างทั่วถึงและเสมอภาค 3. ร่วมกันทำกิจกรรมออกกำลังกาย การเต้นแอโรบิก เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรง 2. ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ทุกวันพุธ โดยทำความสะอาดบริเวณรอบๆ กศน.อำเภอกุดบาก เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก และน้อมนำพระราโชบายมาสู่การปฏิบัติ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ 2. อัปเดตข้อมูลข่าวสารในเว็บไซต์ กศน.อำเภอกุดบาก 3. จัดทำสรุปผลปฏิบัติงานประจำเดือน 4. จัดทำ VTR สรุปผลการปฏิบัติงาน 5. อัปเดตข้อมูลข่าวสารในเพจเฟซบุ๊ก กศน.อำเภอกุดบาก ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการทำผลงานที่ดี Best Practice หลักสูตรการทำราวแขวนเสื้อจากท่อ PVC ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรเป็นอย่างดี และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และมีการต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี